วันนี้ตรงกับวันที่ 11 สิงหาคม 2568 ที่วัดมหาโพธิ์ ตำบลมหาโพธิ์ อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี มีงานบุญถวายทานอุทิศถึงบรรพชน โดยมีคุณย่าคอย กล้วยเลี้ยง เป็นต้น ภาพบรรยากาศบุญ ประธานฝ่ายสงฆ์พระจรัญ วชิรปัญโญ และญาติโยมนะคะ มาร่วมงานบุญในวันนี้นะคะ เป็นงานบุญที่ถวายทานอุทิศนะคะ ถึงคุณย่าคอย กล้วยเลี้ยงนะคะ เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณนะคะ ของญาติๆ ของลูกๆ หลานๆ คุณย่าคอยนะคะ ที่ระลึกถึงท่านนะคะ แล้วก็การทำบุญถวายทานอุทิศนะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง 7 วันหรือ 100 วันนะคะ เราจะทำตอนไหนก็ได้นะคะ ในโอกาสต่อไปนะคะ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณของท่านนะคะ ถูกระลึกถึงคุณของบรรพชนของเรานะคะ ของลูกของหลาน นั่นคือคุณย่าคอย กล้วยเลี้ยง สาธุ สาธุค่ะ